มาเลยตอนที่สิบหกอืมเสี่ยวฟานเอ้ยเจ้ามาเข้าร่วมตระกูลหลงของข้าสิข้าเนี่ยสัญญาเลยว่าข้าจะดูแลเจ้าอย่างดีและข้าจะมอบตำแหน่งผู้อาวุโสของตระกูลให้แก่เจ้าเลยนะอืมถ้าเจ้าตกลงเพียงยื่นมือมาหาข้าโอ้โหท่านหลวงจะให้เขาเป็นผู้อาวุโสของตระกูลเลยกันเหรอตกใจตกใจ มันเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดรองจากเจ้าสำนักเลยนะ เขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มที่ไร้ประสบการณ์ทำไมท่านลุงถึงให้เขาเป็นถึงผู้อาวุโสข้าไม่เข้าใจซะจริงๆเลยเดี๋ยวก็จิบชาสักหน่อยยิ้มในใจหน่อย <laughs> เป็นไปตามแผน ที่ <laughs> ข้าวางไว้เลย ถ้าเรียนงานพวกตระกูลซุนได้พวกสำนักโยมิง โชว์ความสามารถนิดหน่อยในการสั่งการป้องกันรูปแบบข่ายกลขั้นที่ห้าเองเฮ้ยในจักรวรรดิเจียนยูนี่มีใครไม่ต้องการตัวบ้างล่ะตอนนี้เขาปฏิบัติต่อข้าอย่างสุภาพบุรุษจริงๆเลย <laughs> เจ้าคิดว่ายังไงล่ะเสี่ยวฟานข้ามีเงื่อนไขนิดหน่อย ว่ามาเลยไม่มีปัญหา ไม่มีสิ่งใดที่ตระกูลหลงทำไม่ได้ เจ้าว่ามาสิ ข้าต้องการให้นางมาชงชาให้ข้าอาบน้ำให้ข้าและนอนกับข้าเป็นไงล่ะฝันไม่ใช่ยะ เสี่ยวคุยใจเย็นๆก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าข้าแค่ล้อเล่นข้าต้องดูแลคุณหนูและนายหน่อยของข้าข้าจะเพิ่มภาระให้ตัวเองทำไมล่ะหือข้าต้องการแค่ให้คุณหนูและนายน้อยมาอยู่ที่นี่ด้วย เอ๊ะตกใจ นี่คือไม่ใช่เงื่อนไขของเขา แต่เป็นของตระกูลหลัวข้าน่ะไม่มีปัญหา ถ้าเจ้าเข้าร่วมตระกูลหลงตระกูลหลัวจะได้การคุ้มกันอย่างดีข้าให้คำมั่นสัญญา นี่เดี๋ยวก็จิบชายคำที่สองหน่อย ตอนนี้เจ้าก็เป็นผู้อาวุโสของตระกูลหลงแล้วละ ข้าจะบอกข้อมูลเจ้าเกี่ยวกับตระกูลของเราสามวันให้หลังข้าจะพาเจ้าไปที่สำนักของเรา โอ้ยเดี๋ยวก่อน ข้าว่าข้าไม่เข้าร่วมตระกูลหลงดีกว่าฮ่าเล่นตัวนิดหน่อย ไม่เจ้าปฏิเสธกันเลยฮะสฟานเจ้าปฏิเสธข้าใช่ไหมล่ะฮะ สิ่งที่ข้าได้ยินเมื่อชั่วโมงก่อนทำให้ข้าเกิดความลังเลใจนิดหน่อยอ่ะ เออ อะไรที่ทำให้เจ้าเปลี่ยนใจกันเหรอฮะ คำพูดของแม่นางหลงไง เจ้ายังจำมันได้หรือเปล่าล่ะอืมเอะใจเอะใจ ถูกโต๊ะต้มให้ภายในสิบปี ข้าจะไม่ตระกูลหลัวยิ่งใหญ่กว่าตระกูลราชวงศ์ทั้งเจ็ดคอยดูเถอะอืมดื่มน้ำก็วางต้มอืมโดนนี้อืมเก๊กเก๊กรอได้นี่กันเสี่ยวหลงเจ้าไปพูดอะไรไปงั้นหรือฮะเออท่านลุงเดี๋ยว เดี๋ยวข้าเล่าให้ท่านฟังเอง เฮ้ยข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือไงอย่าไปดูถูกใครเจ้าควรที่จะให้เกียรติผู้อื่นด้วยนะเจ้าดูถูกตระกูลหลัวมากเกินไปข้านี่ไม่แปลกใจเลยที่เขาปฏิเสธและโกรธขนาดนั้น แต่คำพูดสุดท้ายข้าว่าเขาไม่มีทางทำได้ คิดนิดหน่อยเออตอนนี้ตระกูลหลัวมีจั๋วฟานที่มีพลังที่จะสามารถสร้างรูปแบบการป้องกันขั้นที่ห้าได้ในอนาคตพวกเขาขึ้นมาเทียบชั้นกับราชวงศ์ทั้งเจ็ดได้อย่างแน่นอนตอนนี้ตระกูลเล็กๆไม่มีตระกูลไหนเลยที่จะสามารถต่อกรกับตระกูลหลัวได้อีกแล้วละ จั๋วฟานเสียดายจริงๆอีกนิดเดียวข้าก็จะได้เจ้าเข้ามาในตระกูลของข้าแล้วเออพี่ก็เดินเดินกลับบ้าน เมื่อกี้นี่น่าจะเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดที่ข้าได้รับจากตระกูลหลง และตระกูลหลัวก็จะได้รับการดูแลอย่าง แต่อืมมันก็แค่ความฝัน ความฝันความฝันกันหรือคนอย่างข้าน่ะไม่เคยเลยข้าน่าจะใช้พลังอสูรทำให้เจ้าเห็นข้าจะเป็นคนกำหนดโชคชะตาของข้าเองต่อไปนี้ข้าจะช่วยตระกูลหลัวอย่างสุดความสามารถข้าจะไม่สนหัวใจปีศาจหาเหวอะไรนั่นแล้ว ตอนนะข้าผู้นี้แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าโชคชะตามายุดข้าข้าก็จะทำลายมันทิ้งให้เสีย ชีวิตของข้าถูกกำหนดโดยข้าเท่านั้นโว้ยข้าจะพาตระกูลเล็กๆนี้ไปสู่จุดสูงสุดอืมไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้เพราะข้าคือจักรพรรดิจัวอีฟานนี่ละอืมเดินกลับมาอ้าวจั๋วฟานอืมนี่ก็เดินมาอ่าทำไมท่านจิวถึงอยากคุยกับเจ้างั้นหรือ อ๋อเขาต้องการให้ข้าเนี่ยไปอยู่ตระกูลหลงอ่ะอืมฮะตระกูลหลง เอองั้นก็ยินดีด้วยนะจั๋วฟานความสามารถของเจ้านั่นน่ะมันเหลือหล่นเหลือเกินตระกูลหลัวเล็กๆจะไปมาสำหรับเจ้าได้ยังไงล่ะเจ้าเป็นคนของตระกูลหลงน่ะดีที่สุดแล้วแหละเฮ้ยข้าปฏิเสธไปละเฮ้ยตกใจเอ้าว่ายังไงนะเอ้าทำไมล่ะไม่มีเหตุผลคุณหนู ไม่ว่าจะใหญ่โตหรือเล็กจิ๋วข้าจะเป็นคนเลือกเองเอ๊ะตกใจ เพราะว่าตอนนี้ข้าคือพ่อบ้านตระกูลหลวงไงล่ะอีกสิบปีข้าจะทำให้ตระกูลหลวงเหนือกว่าตระกูลหลงให้ได้ พูดแล้วก็เดินหนีสะบัดหนีแล้ว คนหายไปไหนหมดเกิดอะไรขึ้น ตระกูลชัยรู้ว่าพวกทหารยามนั้นไร้ความสามารถพวกเขาจึงปรับปรุงกันหรือพี่ก็ทอดไอ้มาโลหิตนะมาหาขาอะไรขาคนอะไรขาชาวบ้าน เอ่อชัยโรคงนอนเศร้าอยู่ในห้องนอนเรื่องลูกชายแน่ๆเพราะว่าไอ้นี่มันพีมันได้ขาดลอยนะใครในนั้นลูกชายมันใครกัน อืมโอ้หญิงสาวผมผมม่วงอืมท่าทางจะสวย นานมาแล้วที่ไม่มีใครกล้าบุกอาณาเขตของตระกูลหลงแต่ตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งบุกเข้ามา ชื่อกระโดดตามไปดีกว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บชื่อเฮ้ยบ้านนั้นมีอะไรฟื้นเข้ามานายหญิงการสืบสวนของท่านเป็นไงบ้างเฮ้ยผู้หญิงเหรอวะเปิดหน้ากากแป๊บโอ้สาวโบ๊ะเลยขาวโบ๊ะอะโบ๊ะเซียวคุยใช่ไหมเซียวคุยเซียวคุยเอาดินสอและกระดาษมาอืมนี่คือโครงสร้างของสาราเชนลงของตระกูลหลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้มีทหารยามมาไปหมดเลยและทั้งสี่มุมมีนักรบที่มีความสามารถจุดละหนึ่งคนเออเออนักใจแล้วนักใจแล้วความสามารถดีจริงๆเออแล้วพวกเราจะโจมตีพวกตระกูลหลงได้อย่างไรล่ะเหรอดูแล้วทางไหนก็มีแต่ความตายถึงก็ตายแล้วก็ตาย ไม่ต้องเป็นห่วง พี่หยางข้าจะพาพวกของคนสำนักโยเหมิงเนี่ยมาเป็นเหยื่อล่อพวกทหารยามให้ไวนะ ถ้าถึงเวลานั้นแล้วพวกเจ้าจงเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว และจัดการของตระกูลหลัวทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดคือหลัววินฉางจะจัดการตระกูลหลัวงันหรือฮะเบได้ยินแล้วนะจัดการตระกูลหลัวจบไปแล้วนะครับ